สวัสดีครับ ผมชื่อนruenan boonyapibanwong นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการใช้โปรแกรม Gomplayer นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีตัวโปรแกรมก่อนนะครับ เราไปดับเบิลคลิกที่ไอคอนของโปรแกรมนะฮะ ส่วนวิธีเปิดไฟล์ก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับที่ผมรู้นะฮะ ก็จะมีหนึ่งก็คือสามารถลากไฟล์ลงไปที่โปรแกรม GOM ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีนึงก็คือการเปิดไฟล์นะฮะ การ Open นะครับ ก็เปิดนะฮะ นี่ครับ ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วโปรแกรม GOM สามารถเปลี่ยนซับได้ในการไปที่ไปที่การตั้งค่านะครับ คือกดปุ่ม เอฟ ห้า นะฮะ นี่ครับ ก็จะขึ้นหน้าจอของ เอ่อ Preference ขึ้นมานะครับ แล้วเราไปที่ Other นะฮะ ดูว่านามสกุลที่ไฟล์ที่จะใช้ของโปรแกรม GOM เนี่ย ใช้ได้กี่นามสกุลครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนซับก็ไปที่ Subtitle นะฮะ ไปที่ Other ครับ เปลี่ยนจากตอนแรกมันจะเป็น use default code path นะครับ เปลี่ยนให้เป็น เอ่อ ซับไทยนะฮะ แค่นี้แหละครับ ก็จะเป็นซับขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นเฉพาะไฟล์ที่สร้างซับขึ้นมานะครับ ถ้าหากไม่มีซับก็ยังไงก็ไม่มีครับผม แล้วส่วนโปรแกรม GOM นี่ก็สามารถ Capture ได้นะครับ โดยการกด Ctrl E หากต้องการ Capture จากไหนก็ Ctrl E นะครับ จะขึ้นไอตัวนี้ขึ้นมานะครับ เซฟไว้ที่โฟลเดอร์ครับ ถ้าเราต้องการที่จะรู้ว่าไอตัวที่เรากด Capture ไปแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ไหน เรากด Ctrl G นะฮะ เราก็จะรู้นะครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนหรือเปิดก็เลือกที่นี่นะครับ ถ้าต้องการเปิดก็ Change Directory นะครับ เปิดก็ Open Directory ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วโปรแกรม GOM นี่ก็สามารถตัดเสียงนะครับ ให้เป็นเสียงแบบคาราโอเกะได้นะครับ ในการกด เอฟ ห้า เหมือนเดิมนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปที่ Audio นะฮะ Audio แล้วก็ไปที่ Sound Effect นะครับ เลือกเป็น Remove นะครับ ตรงส่วนของ Voice Filter นะครับ แค่นี้ก็จะตัดเสียงปกติให้เหลือแต่เสียงดนตรีนะฮะ ไว้ใช้กับ เอ่อ คนที่ต้องการร้องคาราโอเกะนะครับผม แล้วโปรแกรม GOM ก็สามารถเพิ่ม speed ในการเล่นได้นะครับ สำหรับคนที่แบบต้องการที่จะเพิ่ม speed เหมือนกับ เอ่อ ว่าเรา ต้องการภาพให้มันเร็วขึ้นนะครับ ก็กด C นะครับ เพิ่ม สามารถเพิ่มได้สี่ระดับนะครับ สูงสุดนะครับ สูงสุดแล้วนะ ถ้าหากต้องการลดก็กด X นะครับผม ถ้าต้องการให้มันคืนค่าเดิมก็กด Z นะครับ ความเร็วจะเป็นปกติเหมือนเดิมครับผม แล้วโปรแกรม GOM เนี่ย ข้อดีก็คือว่า สามารถอ่านไฟล์ได้ทุกประเภทนะครับ แล้วเวลา forward หรือ backward ก็ไม่ค่อยกระตุกครับ อย่างเช่นนี้นะฮะ forward ก็ไม่ค่อยกระตุกครับผม backward ก็ไม่ค่อยกระตุกครับ เนี่ยครับคือการใช้โปรแกรมไฟล์ในโปรแกรม GOM Player นะครับ ต้องขอโทษด้วยที่พูดผิดนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะมาดู option ด้านล่างนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ผมได้ใช้ให้ดูไปแล้วนะครับ ส่วนไอ้นี่ก็จะเปิดขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับ ก็คือส่วนแรกเป็นส่วนของวิดีโอนะครับ เราสามารถปรับค่าต่างๆได้จากส่วนหน้าจอนี้ครับ Audio เราก็สามารถปรับเสียงได้นะครับ ปรับเองแล้วก็ save นะครับ ปุ่ม save หรือต้องการคืนค่าเดิม delete เอ้ย reset นะครับ ขอโทษครับ แล้วก็หากเราต้องการปรับโทนแบบหลายๆโทนที่มีให้นะครับ ก็แบบคลาสสิกบ้าง dance บ้าง เบสเต็ม steam นะครับ หรือว่าอยู่ใน hall ก็ได้นะครับผม ล็อกได้หมดครับ แล้วก็ส่วนของซับไตเติลก็เหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกไปก็มีส่วนแบบนี้ครับ backward นะครับ forward หรือต่อไปเลยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าเออปรับ speed slow ได้เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ คือ x นะครับ C ครับ Z ก็คือคืนค่าเดิมครับ ส่วนที่ผมบอกเมื่อกี้คือจะเป็นแบบว่า กดปุ่มไปเลยครับ ไม่ต้องมาปรับตรงนี้ครับ จะง่ายกว่าเดิม ส่วนตรงนี้เป็น start repeat นะครับ ก็อย่างเช่น เรากดเล่นไปแล้วนะครับ ต้องการให้มาเล่นอยู่ที่เดิมนะครับ start ไป ตรงนี้นะครับ อ่าถึงแค่นี้นะครับ ก็มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ พอเลื่อนไปถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม จากเวลานี้เลื่อนไปถึงเวลานี้ปุ๊บก็จะกลับมาเล่นที่เดิมตลอดครับ อย่างที่เห็นครับโปรแกรม GOM ไม่มีอะไรใช้ยากครับ ขอให้สนุกกับการใช้โปรแกรม GOM นะครับสำหรับโปรแกรม GOM ก็ใช้ไม่ยากครับ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ